สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงนักเขียนการ์ตูน เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะนึกถึงการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเราก็ได้รับอิทธิพลมาเยอะ แต่ว่ามาถึงทุกวันนี้ค่ะ มีนักเขียนการ์ตูนของไทย ซึ่งไปสร้างชื่อเสียงในระดับต่างประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญได้รับการยอมรับจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับของการ์ตูนก็ว่าได้ วันนี้มองเรามองโลกจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับนักเขียนการ์ตูนไทย 2 คนด้วยกัน ซึ่งน่าภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วย คนแรกค่ะ เดอะ ดวง เดอะ ดวงก็คือน้องวีระชัย ดวงพลา อายุ 24 ปีเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะได้รับรางวัลจากญี่ปุ่นนะคะ ในงานประกวดการ์ตูนนานาชาติครั้งที่ 4 อีกคนนึงค่ะ คุณตั้ม วิศุทธิ์ พรนิมิตรนะคะสำหรับคุณตั้มวิสุทธิ์นั้น ผลงานไปตีพิมพ์ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็ได้รับการยอมรับด้วย ไปดูกันนะคะว่านักเขียนการ์ตูนของไทยสู้ต่างชาติได้ไหมต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้นักเขียนการ์ตูนของไทยนั้น คนอื่นๆนะคะ สามารถที่จะโด่งดังในนานาชาติได้ค่ะ
เดอะ ดวง หรือวีระชัย ดวงพลา นักวาดการ์ตูนดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้ เป็นลูกชายของคุณเรืองศักดิ์ดวงพลา นักเขียนการ์ตูนรุ่นใหญ่ของวงการการ์ตูนไทย ลักษณะเด่นของงานของเดอะ ดวงคือ เป็นการ์ตูนแนวตลกร้าย จิกกัดสังคมอย่างน่าสนใจ ทุกมุกตลกสะท้อนแง่คิดที่ใครหลายคนอาจมองข้าม หรือมองเป็นเรื่องปกติธรรมดาในสังคม ตลอดเวลากว่า 10 ปี เขาได้ผลิตผลงานออกมาถึง 14 เรื่อง เรื่องที่โดดเด่นที่สุดคือ เรื่องมีอยู่ว่า ที่มีคำกำกับอยู่หน้าหนังสือว่าการ์ตูนไทยที่แนวไม่แพ้ชาติใดในโลก ผลงานเรื่องมีอยู่ว่านี่เองที่ทำให้เดอะ ดวง ได้รับรางวัล Silver Award จากเวทีการประกวดการ์ตูนนานาชาติครั้งที่ 4 จากประเทศญี่ปุ่น
น้องดวงเริ่มวาดการ์ตูนได้ยังไงคะ
เริ่ม ตอนเด็กๆฮะประมาณ3 ขวบก็เริ่มชอบวาดแล้ว เพราะว่าเห็นพ่อวาดอะฮะคือพ่อเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่แล้วครับแล้วก็ เห็นแล้วก็เลยลองทำตาม
สนุกยังไงคะเขียนการ์ตูน
ผมว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่ ไม่เครียดครับถึงจะเครียดมันก็เครียดเป็นบางเวลาที่มันคิดงานไม่ออกมากกว่าแต่โดยปกติตอนทำแล้วมันเหมือนพักผ่อนตลอดเวลาครับ
กระบวนการในการเขียนการ์ตูนมีอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มจาก คิดเรื่องที่จะเขียนแล้วก็ ร่าง storyboard เป็นช่องเล็กๆลงไปให้เราอ่านรู้เรื่องคนเดียวฮะแล้วก็พอวาดจริงเสร็จก็วาดด้วยดินสอปกติแหละฮะแล้วก็ตัดเส้น แล้วก็สแกน ลงสีในคอม แค่นั้นครับผม
แล้วเนื้อเรื่องล่ะคะ เอามาจากไหนบ้างคะ
จากเรื่องทั่วๆไปครับผม คือพ่อจะแนะนำตอนเด็กๆนะว่าเวลาจะเขียนการ์ตูน ให้พยายามเขียนเรื่องที่เราเข้าใจ ก่อน เราถึงจะทำให้คนอื่นเข้าใจตามเราได้อะไรเงี้ย ก็เลยเน้นเป็นเรื่องคนทั่วๆไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแหละครับเรื่องสังคมเรื่อง ข่าวในทีวีอะไรเงี้ยฮะ
คิดว่าสไตล์ของน้องดวงเนี่ยตัวเองวาดออกมาการ์ตูนเป็นแนวไหน
แรกแรกแรกๆเลยจะเป็นตลกร้ายครับ ตลกแบบหักมุม แล้วก็หลังๆมานี้เริ่มมีหลายแนวแล้วฮะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วจะเป็นแนวนั้นครับตลกร้ายเสียดสีสังคมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ทำไมถึงชอบแนวตลกร้ายคะ
ผมว่ามันมีเสน่ห์มันเป็นการ เวลาคนดูแล้วมันจะ หัวเราะออกมาไม่ได้ หัวเราะได้ในใจอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างผมเคยอ่านงานแบบสไตล์นี้มาแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันตลกอะแต่ทำไมมันหัวเราะไม่ออกอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นเรื่องที่เราจะจดจำครับเพราะว่ามัน เหมือนเรายังจะวนเวียนกับ ภาพตอนจบซ้ำไปซ้ำมา
ไปรับรางวัลที่ญี่ปุ่นแปลกใจไหมคะเอ๊ะทำไมเราถึงได้รางวัล
ตกใจครับตกใจมากตอนที่รู้ข่าวนี่ไม่เชื่อว่าแบบ จะได้ไปจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคนส่ง หลายประเทศทั่วโลกนะฮะ
นี่คือรางวัลอะไรนะคะ
มี การ์ตูนนานาชาติครับ
ชื่อ
ก็แต่ญี่ปุ่นเองจะไม่ส่งเพราะญี่ปุ่นเป็นคนจัดครับเขาเหมือนจุดประสงค์เขาคงต้องการดูศักยภาพการ์ตูนทั่วโลกอะ เขาเลยเป็นเจ้าภาพ จัดขึ้นมาให้ประเทศอื่นส่งเข้าไป ทั้งหมดที่ส่งเข้าไปมี 39 ประเทศ 189 ผลงานครับ
แล้วเราก็ได้ที่เท่าไหร่มาคะ
ที่2ครับ
ที่สอง
ที่2จะมี3รางวัลนะ ตอนไปจะมีประเทศจีนได้ที่1 Gold Award Silver จะมีฝรั่งเศสมีไทยแล้วก็สเปน ครับ ส่วน Bronze Award จะไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะจะเป็นคนไทยเหมือนกัน
น้องดวงคิดว่าการ์ตูนที่น้องดวงวาดเนี่ยมันมีธีมมีข้อคิดที่มันเป็นสากลไหมถึงได้รางวัลมาคนประเทศอื่นเขาอ่าน ถึงเข้าใจ
ทางกรรมการที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าการ์ตูน
ค่ะ
เรื่องนี้อ่านสนุกเขาอ่านแล้วเขาขำ อีกอย่าง ด้วยแง่คิดด้วยแหละฮะ ที่มันให้กำลังใจอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาก็เข้าใจด้วย เพราะบางอย่างในประเทศเขาก็คงเป็นอะไรเงี้ยอย่างเรื่องการนินทากันอะไรเงี้ย มันก็นินทากัน ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เรื่องสไตล์เขาบอกว่าสไตล์เป็นสไตล์ที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนของเขามันเป็นของไทยเองอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเขาบอกว่าตัวหนังสือของไทยมันดูเหมือนลายเส้นการ์ตูนเลยนะอะไรเงี้ยลายเส้นของตัวหนังสือเราฮะ
ตัวอักษรเราอะเหรออ๋อ
ใช่ครับเขาบอกว่ารู้สึกว่า มันตัวหนังสือก็ดูสนุกไปด้วยอะไรเงี้ย
ความแตกต่างด้านวัฒนธรรมเป็นอุปสรรคด้วยไหมคะ
ผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่า เราเขียนเรื่องบ้านเราให้สนุกก็ได้ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็ไม่เห็นมาเขียนเรื่องประเทศอื่นเลย เขาก็เขียนเรื่องประเทศเขา ผมว่าไม่มีใครจะเข้าใจประเทศตัวเองได้เท่าเราเองอะฮะ ผมเห็นเด็กพยายามไปเขียนตามวัฒนธรรมญี่ปุ่น ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจดีแค่ไหนอะไรเงี้ย คือ ผมไม่อินด้วยอะครับในลักษณะนั้น เพราะถ้าจะเขียนก็เขียนจากความเป็นอยู่ที่เนี่ยแหละ แล้วก็พยายามมองให้มัน สนุกเป็นเรื่องราว มันก็มีเรื่องให้เขียนตั้งเยอะแยะทุกวันนี้
จะให้คำแนะนำคนที่เขาคิดอยากเขียนเป็นนักวาดการ์ตูนบ้างว่าอะไรบ้างคะ
ก็ ทำนะครับ มันไม่ได้ลงทุนอะไรมาก ไม่ต้องดิ้นรนหาอุปกรณ์แพงๆด้วย ทุกวันนี้เด็กๆที่อยากเขียนการ์ตูนเขาจะชอบถามเรื่องอุปกรณ์แพงๆจากผมอะไรเงี้ย
ต้องมีแบบคอมพิวเตอร์แจ๋วๆอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ ผมก็จะบอกว่าแบบ มีดินสอไหมอะไรเงี้ยถ้ามีดินสอก็ใช้ดินสอ แค่นั้นแหละฮะ ที่ใช้มากๆผมว่ามันใช้ความคิดมากกว่า ว่าเราจะวาดยังไง บางคนวาดรูปไม่สวย แต่จุดเด่นเขาคิดเรื่องดีอะไรเงี้ย เขาก็มีจุดขายของเขาแล้ว
ความสุขของการเป็นนักเขียนการ์ตูนคืออะไรคะ
เห็นคนอ่าน ยิ้มมั้งฮะ ยิ้มแล้วก็ เวลาเขาบอกว่าเขาได้อะไรจากการ์ตูนเรา เขา รู้สึกยังไงที่ได้อ่านอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนรางวัล หนึ่งอะ ผมเคยเขียนเรื่องไอ้เนี้ย เรื่องมีอยู่ว่าครับ แล้วแบบ มันไปโดนคนหลายๆคนแล้วบางคนเขาก็บอกว่ามัน เขาหยิบมาอ่านในช่วงที่กำลังท้อแท้พอดีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่ามีไฟลุกขึ้นสู้อะไรเงี้ย ได้ฟังผมก็แบบมีกำลังใจเยอะเลย ครับ แค่นั้นเอง